โอเค สวัสดีค่ะ คณิตศาสตร์ เครื่องมือกล ครั้งที่สองอยู่ที่กับบทที่หนึ่งอยู่เลยนะคะ ครั้งที่แล้วเรียนเรื่องเส้นรอบรูป ต่อไปครั้งนี้เป็นหาพื้นที่ จริงๆวิชานี้จริงๆบทที่หนึ่งเนี่ยมันง่ายมากๆดังนั้นก็จะไปแบบเร็วๆ เพราะไอ้พวกหาพื้นที่สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมอะไรเนี่ยเรียนกันตั้งแต่ประถมแล้วเนาะปสามปสี่ก็น่าจะเรียนกันแล้วปะ นั้นแล้วก็จะมาแบบเร็วๆ หาพื้นที่สามเหลี่ยม area คือพื้นที่นะ เขียนก่อน พื้นที่ โอเค พื้นที่สามเหลี่ยมก็คือ area เท่ากับหนึ่งส่วนสองคูณฐานใช่ไหมคูณสูง ตัวอย่างก็คือฐานห้าสิบสูง ยี่สิบดังนั้น area เราก็เท่ากับหนึ่งส่วนสองคูณ ห้าสิบคูณยี่สิบเท่ากับห้าร้อยเอ่อเอาตารางเมตรมาแล้วกัน หน่วยของพื้นที่ทั้งหมดจะกำลังสองหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเซนติเมตรกำลังสอง m กำลังสองก็คือ ถ้าเซนติเมตรกำลังสองก็จะเท่ากับตารางเซนติเมตร ถ้าเมตรกำลังสองก็จะเท่ากับตารางเมตร ถ้ามิลลิเมตรกำลังสองก็จะเท่ากับตารางมิลลิเมตร หน่วยของพื้นที่ หน่วยก็คือใดๆก็ได้กำลังสอง มันจะอ่านว่าตาราง แล้วก็อะไรอะไรของเราว่าไป ตารางเซนตารางเมตร ตารางมิล อืม ต่อไป square square คือสี่เหลี่ยมจัตุรัส จัตุรัส จัตุรัสสูตรก็คือด้านคูณด้าน ดอคูณดอ เห็นแบบนี้พื้นที่เราจะเท่ากับ area ของจัตุรัสเราจะเท่ากับ สี่ร้อย ตารางเมตรแล้วกัน ยี่สิบคูณยี่สิบเท่ากับ สี่ร้อย นี่ง่ายเนาะ ต่อไปผืนผ้าก็คือกว้างคูณยาว ยี่สิบคูณห้าสิบก็ หนึ่งพัน ตารางเมตร ไม่มีอะไร ต่อไปมันจะเป็นเปียกปูนกับด้านขนานจะใช้สูตรเดียวกัน ก็คือกว้างคูณยาวเหมือนกัน กว้างคูณยาว ตัวอย่างก็คือ ยี่สิบคูณสามสิบก็จะเท่ากับ หกร้อย ตารางเมตร อันนี้เป็นยกตัวอย่างให้หน่วยเป็นเมตร เมตร เอ่อ ด้านละเมตรหมดเลยนะคะ ก็เลยเป็นตารางเมตร แต่ถ้าเราเป็นด้านละมิลก็จะตารางมิลลิเมตรแบบนี้ ต่อไปสี่เหลี่ยมคางหมู สี่เหลี่ยมคางหมู สูตรก็จะเท่ากับผลบวกของด้านทั้งสอง หารสองแล้วก็คูณกับความสูง ผลบวกของด้านคู่ขนานคูณสูง ก็คือพื้นที่ area ของคางหมูเท่ากับหนึ่งส่วนสองคูณผลบวกด้านคู่ขนาน อันนี้จำแบบง่ายๆนะ คู่ด้าน ผลบวกด้านคู่ขนานคูณสูง แต่ถ้าในหนังสือเขาจะเขียนว่า A เท่ากับ L บวก L L หนึ่งบวก L สองส่วนสองทั้งหมดคูณด้วย B มันก็จะอาจจะจำง่ายหรือจำยากก็แล้วแต่คนเนาะ บางคนก็ชอบแบบตัวหนังสือบางคนชอบแบบ ชอบแบบตัวย่อรหัสลับอะไรอย่างเงี้ย มันก็แล้วแต่คนจะจำ แต่อันนี้ก็จำง่ายดี หนึ่งส่วนสองคูณผลบวกด้านคู่ขนานคูณสูง เรามาดูตัวอย่าง สูตร area เท่ากับหนึ่งส่วนสองผลบวกด้านคู่ขนาน ด้านคู่ขนานคือ ที่มันขนานกัน สองอันนี้ขนานกันเห็นปะ อันนี้กับอันนี้มันไม่ขนานกันเพราะมันเป็นแบบนี้ แต่ถ้าขนานกันก็คือเส้นตรงใดๆที่มันจะไม่บรรจบกันแน่แน่นอน ก็คือด้านคู่ขนาน ก็คือสามสิบกับห้าสิบก็คือสามสิบบวกห้าสิบผลบวกด้านคู่ขนาน คูณสูง สูงคือยี่สิบ ก็จะเท่ากับ แปดร้อย เมตรกำลังสอง สมมุติว่าหน่วยเป็นเมตร เมตร เมตร เมตรหมดเลย ดังนั้นคำตอบตารางก็คำตอบของพื้นที่ก็จะเป็นเมตรกำลังสอง ต่อไปหลายเหลี่ยมด้านไม่เท่า หลายเหลี่ยมด้านไม่เท่าก็คือหลักการก็คือให้คำนวณเป็นรูปสามเหลี่ยมทั้งหมด ให้ไปอย่างเงี้ยมันจะมาเป็นด้านไม่เท่าใช่ไหมเราก็ต้องแบ่งครึ่งปุ๊บให้มันเป็นสามเหลี่ยมสองรูป เราก็จะหาสามเหลี่ยมรูปนี้กับสามเหลี่ยมรูปนี้แล้วก็มาบวกกันแค่นั้นเอง ง่ายมากๆ อย่างอันนี้ก็คือเราจะให้กำหนดอันบนเป็น แอล หนึ่ง เอ้ย เป็น เอ หนึ่ง อันล่างเป็น เอ สอง แล้วก็มาเขียนเอาสีแดงนะ เอ หนึ่ง area ของภาพของสามเหลี่ยมที่หนึ่งก็จะเท่ากับหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงใช่ไหมฐานสี่สิบ สูง สามสิบ เอ สอง เท่ากับหนึ่งส่วนสองคูณฐานฐานเท่ากันสี่สิบคูณสูงยี่สิบ เท่ากับ อันนี้หกร้อย อันนี้สี่ร้อย ดังนั้นสามเหลี่ยมด้านไม่เท่า อ่านออกไหมคะ เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก เอ สอง ก็จะเท่ากับหกร้อยบวกสี่ร้อย อันนี้เขียนยาวลงมาเลยนะ แต่พอดีมันไม่พอ ขออนุญาตไปต่อฝั่งนี้ สี่ร้อย ก็เป็น หนึ่งพัน ตารางเมตร โอเค เท่ากับสามเหลี่ยมได้ไม่เท่า ต่อไป อันนี้ดูในหนังสือได้เลยนะ ก็ดูควบคู่กันไป ต่อไปหลายเหลี่ยมด้านเท่า หลายเหลี่ยมด้านเท่าก็คือสูตรก็จะเป็น A เท่ากับ N คูณ L คูณ D ส่วนสี่ ให้ N คือสีนี้ละกัน โดย N เท่ากับจำนวนด้าน จำนวนเหลี่ยม จำนวนอะไรแบบเนี้ย L คือความยาวด้าน ก็คือ length เนาะ ภาษาอังกฤษ ย่อมาจากภาษาอังกฤษ length ก็คือความยาวด้าน D D เหมือนเดิม diameter หรือภาษาไทยก็คือเส้นผ่านศูนย์กลาง นี้ โอเค ตัวอย่าง เรามาเจอรูปนี้ปุ๊บ เรานับเหลี่ยมก่อน เรานับด้านกันมีกี่ด้าน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ด้าน ก็คือ n แล้วก็จะเท่ากับหก จากสูตร a เท่ากับ n คูณ l คูณ d ส่วนสี่ n เราเท่ากับหก l l คือความยาวด้าน ด้านแต่ละด้านยาว สิบหก สิบหก เท่ากันหมดเลย เขียน สิบหก คูณ d diameter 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 คือเราจะวาดวงกลมข้างใน มันจะเป็นวงกลมข้างในแบบนี้ ปุ๊บ ซุบ แล้วความยาว เห็นไหม สามสิบ ก็จะเท่ากับ diameter พอดี แต่ถ้าเราเอา สามสิบสี่ เนี่ย มันจะกินพื้นที่ตรงนี้ไปด้วย มันก็จะไม่ใช่ของ diameter ละ เอา สามสิบ สามสิบ ส่วนสี่ ดังนั้นเราจะเท่ากับ เจ็ดร้อยยี่สิบ สมมุติว่าหน่วยเป็นเมตรหมดเลย ก็จะเป็นตารางเมตร ต่อไป ห้าเหลี่ยม ขอวาดใหม่ ห้าเหลี่ยม โอเค ห้าเหลี่ยมก็เหมือนกัน มันก็จะจากสูตรนะเขียนสูตรก่อนเลย a เท่ากับ n คูณ l คูณ d ส่วน สี่ n เราเท่ากับ ห้า l ยังไม่ได้เขียนเลย อันนี้ สามสอง อืม ตรงนี้ สามสอง ตรงนี้ ยี่สิบสี่ L คือความยาวด้าน ด้านละ ยี่สิบสี่ D ก็คือความ diameter ความใหญ่ของวงกลมข้างใน ก็คือ สามสอง ส่วนสี่ ก็จะเท่ากับ เก้าร้อยหกสิบ m กำลังสอง คือตารางเมตร โอเค ต่อไปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าจบเนาะ สามเหลี่ยมด้านเท่า เอ้ย หลายเหลี่ยมด้านเท่า โอเค ต่อไปวงกลม อันนี้ วงกลมก็คือสูตร พาย r กำลังสอง หรือถ้า ถ้าเราจะเล่นกับรัศมีก็คือครึ่งหนึ่งของ diameter เนาะ ก็คือ พาย r กำลังสอง หรือถ้าจะเล่นหมดเลยก็คือยาวทั้งเส้น ขี้เกียจหาร ก็จะเป็น พาย d กำลังสองส่วนสี่ แต่ว่าตอนนี้ถนัดใช้ พาย r กำลังสองมากกว่า เพราะมันไม่มีเศษส่วนมันจะง่ายกว่า ดังนั้นถ้าเราเจอเราก็อาจจะหารสองแล้วก็ใช้ พาย r กำลังสองมันจะง่ายกว่า เพราะมันจะไม่มีเศษส่วนแบบ พาย d กำลังสองส่วนสี่เนาะ ต่อไป อันนี้มันก็ อันนี้ไม่ต้องตัวอย่างนะคะ เพราะว่าเราเจอบ่อยมากตั้งแต่ประถมแล้ว ไม่ต้องยกตัวอย่างหรอก ต่อไปพื้นที่ส่วนของวงกลม พาย r กำลังสองคูณเซตาส่วนสามร้อยหกสิบ อันนี้คือสูตรของมัน เรามาดูตัวอย่าง เห็นรูปปุ๊บ เขาบอกว่าเซตาเท่ากับหนึ่งร้อยแล้วก็ diameter วงกลมเท่ากับสามสิบ แล้วก็ตั้งสูตรเขียนสูตรเหมือนเดิม พาย r กำลังสองคูณเซตาส่วนสามหกศูนย์ แล้วก็ดูพายใส่ค่าพายไว้ r กำลังสอง r ก็คือ diameter ให้มาสามสิบ r ก็คือสิบห้า คูณสิบห้ากำลังสอง คูณเซตาเขาให้มาหนึ่งร้อย ส่วนสามร้อยหกสิบ คำนวณ คำนวณออกมาก็จะได้ หนึ่งเก้าหกจุดสามห้า ตารางเมตร ไม่งงนะ หนึ่งเก้าหกจุดสามห้า ตารางเมตร ก็จะได้คำตอบละ อันนี้คือพื้นที่ส่วนของวงกลม มันก็ไม่ยากเนาะ ก็แค่ถ้าเรารู้เซตาแล้วก็ใส่ค่าแทนค่าทั้งหมดทั้งหมดคือแทนค่าไม่ต้องคิดอะไรเลย แค่นั้นเอง ต่อไปพื้นที่ส่วนตัดของวงกลม พื้นที่ส่วนตัดของวงกลมก็คือ สูตรก็คือ พื้นที่ส่วนของวงกลมสูตรตัวเนี้ย แล้วก็ไปลบด้วย L คูณ R ลบ B ส่วนสอง เรามาดูกันว่าแต่ละตัวคืออะไร L คือความยาวเส้นคอร์ด ความยาวคอร์ด คอร์ดคืออันเนี้ยค่ะ จุดตัดของวงกลมอ่ะ ตัดตามเสี้ยวตามขอบขอบอ่ะ เขาจะเรียกขอบอย่างเงี้ย คอร์ดอย่างเงี้ยคือคอร์ด คอร์ดไม่ว่าตรงไหนที่เป็นเส้นตรง ตัดเข้าไปข้างในวงกลมอ่ะ เขาเรียกอะไร เรียกเรียกคอร์ด นี่ ความยาวคอร์ด ต่อไป R ก็คือความยาวรัศมีวงกลมเนาะ B ความสูงส่วนตัดของวงกลม คอจุดคือความนะคะ ขี้เกียจเขียน ความสูงส่วนตัดของ วงกลม คือ B ส่วนสอง โอเค เราเจอภาพนี้เรามาเขียนสูตรก่อน A เท่ากับ พื้นที่ส่วนของวงกลมลบด้วยสูตรนี้ แล้วก็เขียนเลย พาย r กำลังสองคูณเซตาส่วนสามหกศูนย์ ทั้งหมดลบด้วย L คูณ r ลบ b ส่วนสอง แค่นี้เอง แล้วก็แทนค่าทั้งหมดที่เราได้มา ก็คือ พาย r เราวงกลมวงนี้ ยาวสี่สิบ r ก็คือยี่สิบ ยี่สิบกำลังสอง คูณเซตาคือหนึ่งร้อย สามหกศูนย์ลบ L ความยาวคอร์ด ความยาวคอร์ด เขาบอกละสามสิบสอง เห็นนะ คูณ R รัศมีคือยี่สิบ ลบ B เขาเขียนไว้ให้ละ เท่ากับสาม ส่วนสอง ทำทีละวงเล็บนะคะ เวลาเจอ ทำอันนี้เสร็จก่อนแล้วเขียนไว้ ทำอันนี้เสร็จก่อนแล้วเขียนไว้ แล้วมาลบกัน ลบกันออกมาได้ เจ็ดสิบเจ็ดจุดศูนย์เจ็ด m square เมตรกำลังสองก็คือตารางเมตร อันนี้ไม่ได้เขียนหน่วยก็เลยสมมติว่าหน่วยเป็นเมตรหมดเลย แต่ว่าถ้าในหนังสือในในหนังสือเราจะเป็นมิลลิเมตรก็ได้ มันก็ได้หมดเลยค่ะ แล้วแต่ใครชอบเมตรหรือมิลลิเมตร มันยังไม่กำหนด ต่อไปหาพื้นที่วงแหวน ถ้าเราเจอวงกลมสองวง มาตัดกันเป็นโดนัท เอางี้หาพื้นที่โดนัทดีกว่า รูตรงกลางไม่นับ นับแค่ว่าโดนัทตรงเนี้ยมีพื้นที่เท่าไหร่ หน้าที่เราก็แค่หาวงกลมวงใหญ่ ลบวงกลมวงเล็ก แค่นั้นเอง มันก็ไม่ยากค่ะ มันไม่ต้องมีสูตร ไม่ต้องจำ ถ้าหาวงใหญ่ได้ปุ๊บ เอามาลบวงเล็ก แค่นั้นเอง จากใช่ไหม พาย r กำลังสองก็คือ เราก็เขียนไว้ก่อนก็ได้ อันนี้วงใหญ่คือ เอ หนึ่ง วงเล็กคือ เอ สอง area ทั้งหมด area รวม อ่ะ area รวม เท่ากับ เอ หนึ่ง ลบ เอ สอง วงใหญ่ลบวงเล็ก เอ หนึ่ง เราก็คือ พาย r หนึ่งกำลังสอง ตั้งชื่อให้รัศมีของวงหนึ่งเท่ากับ r หนึ่ง รัศมีของวงสองเท่ากับ r สอง นะ แล้วก็จะเขียนว่า พาย r เล็กก็ได้ r เล็ก สองกำลังสอง สูตรของวงกลมคือ พาย r กำลังสอง พาย r กำลังสอง ก็คือ พาย r กำลังสอง วงใหญ่ ลบ พาย r กำลังสอง วงเล็ก อันนี้ตัวแปรเหมือนกัน อันนี้ให้ดูเฉยๆ จำก็ได้ เอาออกมา และไม่เหมือนก็เขียนเข้าไป นี่คือวิชาเลขอะเนาะ พาย พายเหมือนกัน เอาตัวที่เหมือนกันอะออกมาข้างนอก แล้วสร้างวงเล็บให้ตัวที่เหลือ แบบนี้ สมมติว่าถ้าเราอยากเช็คว่าเราถูกไหม ว่าเราทำถูกไหม อันนี้ อันนี้ให้เช็คนะคะ ไม่ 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 ไม่ต้องดูนะ เออ ไม่ต้องเขียนนะ เช็คว่าเรากระจาย เราเอาวง เราดึงวงเล็บถูกไหม ก็คือคูณเข้าไป คูณเข้า ก็คือพายคูณ r กำลังสองก็จะเท่ากับพาย r กำลังสอง พายเจอลบ ยังไงมันก็ต้องเป็นลบ พายคูณกับลบ r กำลังสองก็จะเท่ากับลบพาย r กำลังสอง เห็นไหม ก็จะค่าเท่าเดิม ค่าเท่าอันนี้ละ แสดงว่าเราแยกวงเล็บถูก ไม่ต้องสนใจ วิธีแบบนี้คือมันจะง่ายเพราะทำทีเดียว ก็พาย r ใหญ่เรา วงใหญ่ diameter เขาให้มา สี่สิบ หารสอง เท่ากับ ยี่สิบ กำลังสอง ลบ r เล็กให้มา ยี่สิบ แต่รัศมีคือ สิบ หารสอง เนาะ สิบ กำลังสอง ค่าเราก็จะได้ออกมาเท่ากับ เก้าร้อยสี่สิบสองจุดสี่แปด m square ตารางเมตร นี้มันก็ไม่ยากค่ะ มัน มันไม่ มันไม่ มันไม่ต้องจำสูตร แค่ดูภาพปุ๊บ อ๋อ วงใหญ่ลบวงเล็ก แล้วก็มาตอบ ถ้าเกิดถ้าเกิดเราใช้สูตรเป็น pi r กำลังสองมันจะง่ายกว่าเห็นไหมแต่ถ้าเราใช้ pi d กำลังสองส่วนสี่เนี่ย มันจะชีวิตเราจะยากขึ้นเยอะเลย เพราะมันมีเศษส่วน มันจะแบบ เอ๊ะ อะไรนะ อะไรนะ อะไรเงี้ย มันจะยาก เผลอๆมันตอนหารมันจะหารสี่หารเป็นอย่างอันเนี้ยคือสูตร สูตรในหนังสือมันจะดูยาก แต่อันนี้สูตรที่ทำเองก็คือสูตรใช้ r กำลังสองมันจะง่าย มันจะสั้น โอเค ต่อไป วงรี วงรีของสูตรวงรีก็คือ pi a เท่ากับ pi d ใหญ่ d เล็ก หารสี่ d ใหญ่ก็คือ diameter ของวงใหญ่ d เล็กก็คือ diameter วงเล็ก มาดูตัวอย่างเลย เขาให้มา d ใหญ่เท่ากับ สี่สิบ d เล็กเท่ากับ สิบห้า เขียนสูตรก่อน a เท่ากับ pi d ใหญ่ d เล็กส่วนสี่ d ใหญ่เรา สี่สิบ ใช่ไหม ก็คือ pi สี่สิบ คูณกับ สิบห้า ส่วนสี่ แค่นี้เองค่ะ ตอบได้แล้วค่ะ ตอบเท่าไหร่วะ ร้อยห้าสิบพาย ร้อยห้าสิบพาย เท่ากับ สี่หนึ่งเจ็ด สี่เจ็ดหนึ่งจุดสองสี่ m square ก็คือ สี่หนึ่งเจ็ด สี่เจ็ดหนึ่งจุดสองสี่ ตารางเมตร นี่คือตอบวงรีละ จบพื้นที่ก็ไม่มีอะไรเนาะ พื้นที่ง่าย ก็แค่ เราก็แค่ค่อยๆมองภาพว่ามันภาพเป็นยังไง แล้วเราก็ทำความเข้าใจกับมัน ถ้ามันเป็นแบบนี้แล้วก็จะเห็นแล้วว่ามันเป็นวงกลมวงใหญ่กับวงกลมวงเล็กสองวง แล้วก็แค่เอามาลบกัน หรือจริงๆเราเรียนตอนมต้นตอนประถมมาโจทย์ยากกว่านี้ อันนี้มันง่ายเนาะ อย่างอันนี้ด้านไม่เท่า แล้วก็แค่ใช้จินตนาการแล้วว่า อ๋อ แบ่งปุ๊บ อ๋อ มันเป็นสามเหลี่ยมสองรูปนะ แล้วก็มาคิด ก็ไม่มีอะไรเนาะ ต่อไปปริมาตร ปริมาตรภาษาอังกฤษคือ volume ตัวย่อคือ V เวลาเราจะหาเราจะเขียน V เท่ากับก็คือ volume เท่ากับ อย่างตัว A เท่ากับก็คือ area พื้นที่ก็คือ area กว้างยาวสูง พื้นที่ปริมาตรของกล่องกล่องหนึ่งก็คือกว้างคูณยาวคูณสูง นี่ก็ไม่มีอะไรเนาะ ถ้ากล่องที่มันเป็นสี่เหลี่ยม V เท่ากับกว้างคูณยาวคูณสูง ต่อไปถ้าเจอสามเหลี่ยมก็คือ V เท่ากับ หนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงคูณความยาวนั่นแหละ หนึ่งส่วนสองคูณกว้างยาวสูง อันนี้เราก็รู้แล้วเนาะ ไม่มีอะไร ต่อไปถ้าเราเจอเป็นท่อ เป็นรูปท่อ เป็น cylinder เป็น เป็นทรงกระบอก ถ้าเราเจอทรงกระบอกแบบนี้ สูตรมันก็คือ ขออนุญาตเขียนข้างบนนะคะ V เท่ากับ pi d กำลังสองส่วนสี่คูณ L โดยที่ L เนี่ยก็คืออันนี้ความยาวของกระบอก D ก็คือเนี่ยแหละความ diameter ความยาววงกลมศูนย์กลางวงกลมเนาะแค่นั้นเอง V เท่ากับ pi d กำลังสองส่วนสี่คูณ L หรือไม่มันก็คือความยาววงกลมๆเราเราสามารถเปลี่ยนอันนี้เป็น pi d สองส่วนสี่เนี่ยจากสูตรอันนี้เห็นปะ pi d สองส่วนสี่เราสามารถเป็น pi r กำลังสองได้ ดังนั้นสูตรไซลินไซเอ่อสูตรทรงกระบอกเราก็จะเท่ากับ pi r กำลังสองคูณ L ก็ได้ ก็คือความก็คือพื้นที่วงกลมคูณความยาวก็จะได้ปริมาตรของทรงกระบอกแล้ว มีสองสูตรมันแล้วแต่ก็คือสูตรเดียวกันแต่แค่จำง่ายกับจำยากชีวิตจะง่ายขึ้นกับชีวิตยากขึ้นนิดหน่อยมันก็ต่างกัน อย่างอันนี้พอเราเจอเราก็รู้แล้วว่ามันจะมีทรงกระบอกวงใหญ่กับทรงกระบอกวงเล็ก เราก็ต้องหาพื้นที่หาปริมาตรมาลบกัน เพื่อเราจะได้พื้นที่ตรงนี้เป็นท่อนึกภาพออกท่อไหมท่อใหญ่ท่อเล็ก ลบกันก็จะได้ตรงกลาง ก็คือท่อเนี่ยเขาชื่อว่าท่อกลวงก็จะปริมาตรกลวง V กลวงเท่ากับ V วงใหญ่ลบ V วงเล็ก ก็คือรวมสูตรถ้าเรารวมสูตรกันเราก็จะรวมสูตรได้แบบนี้ ก็คือ V กลวงเท่ากับ pi L ส่วนสี่ L ก็คือความยาวท่อ pi L ส่วนสี่วงเล็บ D ใหญ่ก็คือ D ของท่อใหญ่ลบ D ของท่อเล็ก แค่นั้นเองค่ะ ไม่มีอะไร ตัวอย่างไม่ต้องหรอกเนาะ เพราะว่ามันมันไม่ได้ยากเนาะ มันง่าย ต่อไปพีระมิด สูตรของพีระมิดก็คือ คล้ายๆสามเหลี่ยมเลย แต่ว่ามันจะเป็นหนึ่งส่วนสาม v เท่ากับหนึ่งส่วนสามคูณกว้างคูณยาวคูณสูง <coughs> แค่นั้นค่ะ ไม่มีอะไรสีชมพูต่อไปถ้าเป็นพีระมิดยอดตัด สามารถโจทย์จะเป็นพีระมิดยอดตัดแหละ เพราะพีระมิดปกติมันง่ายเนาะ ไม่มีอะไร ถ้าพีระมิดยอดตัดก็คือ คิดเป็นสามเหลี่ยมสองรูป สามเหลี่ยมใหญ่ สามเหลี่ยมเล็ก แล้วก็มาลบกัน พีระมิดยอดตัดสูตรก็คือ v อันนี้ v ยอดตัดเนาะ เท่ากับ v เต็มก็คือหนึ่งส่วน i ไอเนี้ยเจ้าเต็มอะลบด้วยอันนี้อันเล็ก ก็คือ v เต็มลบ v ปริมาตร อย่างอันนี้สมมติดูโจทย์ สมมติว่าได้โจทย์มา เขาบอกตัวนี้ยาว เก้า เก้า สิบแปด สิบแปด สามสิบ สิบห้า v เต็มแล้วจะเท่ากับหนึ่งส่วนสามคูณอันใหญ่ก่อนก็คือทั้งหมดใหญ่ทั้งหมดคือ สิบแปด คูณฐาน คูณกว้างคูณยาว ยาวเท่ากัน สูง สามสิบ แล้วทั้งหมดเนี่ยลบกับสามเหลี่ยมจิ๋วข้างบน ก็คือหนึ่งส่วนสาม เก้าคูณเก้าคูณสิบห้า ทำในวงเล็บทีละวงเล็บ วงเล็บแรกทำให้เสร็จ แล้วก็เขียนไว้ แล้วก็ลบ แล้วก็วงเล็บสองเขียนไว้มาลบกัน แล้วก็เอาหน้าลบหลัง ก็จะได้ค่าออกมา สองพันแปดร้อยสามสิบห้า อันนี้หน่วยเป็นอะไรดี เป็นมิลลิเมตรแล้วกันเนาะ สมมติทั้งหมดทั้งมวลหน่วยเป็นมิลลิเมตรหมดเลย ก็จะเป็น mm กำลังสาม ถ้าเกิดเป็นปริมาตรจะเป็นกำลังสาม ถ้าเกิดเป็นพื้นที่จะกำลังสอง อันนี้เอามาเลยปะ ถ้าเป็น ถ้าเป็นเส้นรอบรูป เส้นรอบรูป เส้นรอบรูปก็คือความยาวปกติไม่ได้ตื่นเต้นก็คือหน่วยปกติ สมมติว่า สมมติว่าเป็นเมตร เส้นรอบรูปเป็นเมตร แต่ถ้าเป็นพื้นที่ พื้นที่ก็คือการเอาเมตรเมตรเมตรมาคูณกัน ก็คือเมตรกำลังสอง ตารางเซน อันนี้เป็นเมตรเฉย อันนี้เมตรเฉยๆนี้เป็นตารางเมตร แต่ถ้าเป็นปริมาตรก็คือเอาคูณกันสามทีอ่ะ ก็คือด้านยาวสูงใช่ไหม ก็จะเป็น m กำลังสาม ก็คือปริมาตรก็คือเมตร square เมตร third แต่ว่าภาษาไทยมันอ่านว่าอะไรวะ อ๋อ ลูกบาศก์ ลูกบาศก์เมตร อันนี้ตารางเมตร อันนี้เมตร อันนี้คือหน่วยของแต่ละหัวข้อ ถ้าเส้นรอบรูปหน่วยจะเป็นเมตร ถ้าพื้นที่จะเป็น m square ถ้าปริมาตรจะเป็น m กำลังสาม คือเมตร ตารางเมตร ลูกบาศก์เมตร โอเค ต่อไป ถ้าเกิดพีระมิดยอดตัดที่เขาให้ความสูงของสามเหลี่ยมเล็กมา มันก็จะคิดได้ง่าย มันก็จะไม่มีอะไรแค่เอาอันใหญ่ลบอันเล็ก ก็จะได้คำตอบ แต่ถ้าเกิดว่าเขาให้มาแค่นี้ล่ะ เราจะทำยังไง มันก็จะมีสูตร คือ v เท่ากับ h ส่วนสาม วงเล็บ a หนึ่ง บวก a สอง บวกด้วย root a หนึ่ง คูณ a สอง โอเค โดยที่ a หนึ่ง เนี่ย มันก็คือ area อันเล็ก ส่วน a สอง คือ area อัน ไม่ a หนึ่ง คือ area อันใหญ่ a สอง คือ area เล็ก จริงๆเราสลับกันได้ว่าใครจะหนึ่งจะสอง เพราะมันก็มีค่าเท่ากัน เรามาดูตัวอย่างกันเลย โอเค ถ้าเจอโจทย์แบบนี้แล้วก็เขียนสูตรก่อน ถ้าเจอโจทย์พีระมิดยอดตัดที่เขาไม่ได้ให้สามเหลี่ยมข้างบนมา ไม่ให้ความสูงของสามเหลี่ยมข้างบนมา ก็คืออันเนี้ยเขาไม่ได้ให้บอก เขาไม่ได้บอกมา แล้วก็คิดไม่ได้ แล้วก็ต้องมาใช้สูตรนี้แทน เจอแบบนี้ปุ๊บ แล้วก็มาดู เอ หนึ่ง ก่อน เอ หนึ่ง คือ แอล หนึ่ง คูณ บี หนึ่ง แอล หนึ่ง คูณ บี หนึ่ง ก็คือ ยี่สิบ คูณ ยี่สิบ เท่ากับ สี่ร้อย หน่วยเป็น mm หมดเลย mm หมดเลยนะ จะเป็น mm กำลังสอง เพราะมันเป็นพื้นที่ ต่อไป เอ สอง ก็คืออันเล็ก สิบ คูณ สิบ เท่ากับ หนึ่งร้อย mm กำลังสอง ต่อไปเรามาเข้าสูตรละ b เท่ากับ h ส่วนสาม h ก็คือความสูง มีอันเดียว ยี่สิบสี่ ส่วนสาม เอ หนึ่ง สี่ร้อย บวก หนึ่งร้อย บวกรูทด้วย สี่ร้อย คูณกับ หนึ่งร้อย แบบนี้ กดเครื่องคิดเลข วิธีการกดเครื่องคิดเลขก็คือ ทำตรงนี้ก่อน รูท สี่ร้อย คูณ หนึ่งร้อย ให้เสร็จ แล้วเอาไอเนี้ยมาบวกกับ หนึ่งร้อย บวกกับ สี่ร้อย บวกกันเสร็จปุ๊บ ค่อยก็มาคูณกับเจ้านี้ ยี่สิบสี่ส่วนสาม ยี่สิบสี่ส่วนสาม ได้แปดเนาะ แล้วก็มาคูณกัน คำตอบก็จะเป็น ห้าพันหกร้อย mm กำลังสาม เพราะมันเป็นลูกบาศก์หน่วยก็จะเป็นกำลังสาม พีระมิดยอดตัดก็จบไปแล้วค่ะ ไม่น่าจะมีอะไรสงสัย มีอะไรสงสัยถามได้นะ ต่อไป กรวยแหลม <coughs> กรวยแหลมเดี๋ยวเอาอันถัดไปดีกว่า ขอตัดวิดีโอ